สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม pressure กันนะครับ หรือความดัน โอเค มาเริ่มกันเลย เมฆฉันได้ยินว่าแบบนี้คล้ายๆดอใช่ไหมเพื่อน
ไม่รู้อ่ะไม่เคยเล่นดูสิว่าผู้เล่นใหม่นะฉันก็ไม่เคยเล่น
นายพูดแปลก
แปลกตรงไหน
ๆ
ไหนก็ไม่แปลก
ผมอัด footage ไว้หลาย footage นะแต่คือผมเอามาใช้แค่ไม่กี่ footage
อืม
เกมอื่นเนี่ยค่อนข้างจะน่าเบื่อไม่ได้มีอะไร
เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะ
ภาพสวยดี
อาที่ฉันเลี้ยงตายนะ
Continued attempts at interaction with this console will
มันอาจจะมีเสียงดังหน่อยเพราะว่าคนข้างบ้านเขาเล่นกัน
Due to your continued attempts to use this console, you have been deemed a liability. Administering
อุ้ย
ขอให้ปีใหม่และวันคริสต์มาสนี้ของทุกคนครับอย่าลืมให้หวังของขวัญในตอนคริสต์มาสครับขอให้
หมายความว่าไงเนี่ย และนั่นใคร ฉันก็แค่คุยกับเขาเยอะแค่นั้นเองนะ ก็ถูกฆ่าเลยเหรอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาใหม่ครับ ที่ผมไปกวนเครื่องมา โอ้ไม่มีเงิน
เปิดแบงให้กำลังใจดีกว่า วางกำลังใจเดี๋ยวจอยการ์ดไอ้โกรธเจรจิ
เปิดง่ายแม้มือไม่ว่าง
โอ้ยแม่มาแล้วดีจัง
ก่อนเช็ดมือก่อนเปิด
อุ้ยไม่หลุด
ฟีเจอร์หนึ่งที่แพ็ค
Now arriving. Please stand back from the hatch.
เริ่มแล้ว
โอเคกว่ากูจะได้เล่น
ห้อง100
Path marked is currently the safest. However, that doesn't mean it's completely devoid of danger. Pick up any loose assets you find,
ไอ้
as long as it doesn't jeopardize the project.
รอแป๊บกำลังหากุญแจ
เรือดังโค
ฮะคีย์การ์ดอุ้ยได้เงินอีกแล้ว ฮะ เอาเหมือนกุญแจเลย ฮะค่อยๆถอยหลังเหรอ อ๋อนี่ล็อกประตูเหมือนดอ
ใช่ใช้ไปหากล่องกันไปหากล่อง
กำลังหาอยู่ โอ้ยให้กระดาษ เมฆมา
โอ้ย
เมฆนายลองเข้าตู้นี่ไหมอ่ะ
ได้จะได้ไฟมา ได้ตะเกียง
อ๋อดีเลยแต่
ลา
มันดูแปลกกว่าตู้อื่นใช่ไหม อยากลองเปิดอ่ะ
มันเป็นวอยตัววอย
นายเล่นก่อนใช่ไหมเนี่ย
ฉันก็จะ
ไม่
ไปตึกอะ
เห็นชนะสักรอบเลยนะ
ฉันก็ดูสิว่าฉันไม่ได้เล่นเลยเนี่ย จริงๆแล้วฉันอันนี้รหัสไก่อะ ฉันเล่นรหัสหลักแต่รหัสหลัก ขี้เกียจเล่น
โอเค งั้นฉันไม่เข้าก็ได้
ได้แต่ เข้าไหมนะเดี๋ยวจะด้วยตั้งแต่ได้หลังลองเข้าก็ตามใจ ฉันด้วย
นายพูดแปลกขนาดนี้ฉันไม่เข้าแล้วกันนะ
ระวังนายมัน ไม่เข้าก็ได้นะเดี๋ยวโดนพิกเกอร์เรากระบอก ตื่นนมนะ
เฮ้ย
เฮ้ยระวังเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้เร็วเข้าตู้
อะไรอ่ะ เหมือนรัชเนี่ย
เฮ้ย
เหมือนรัชจริงแต่เร็วกว่ามากหลายเท่าเลย
ระวังปลาหมึกอะ
อะไร
อะไรอ่ะมาดูไหนเจ้า
อยู่นี่ ฉันเลื่อนลดไป40เลยอ่ะฟรีๆด้วย เกมแกล้งกันน่ะ แล้วมันจะพริบอ่ะ
ตรงนู้น เดี๋ยวนี่ตามฉันมา
ได้ดิ อืม โอ้มีการ์ด
เปิดนะก้าวแบบ อ่ะตอนนี้
โอ้
มา
มีบันไดขึ้นด้านบนด้วย
ขึ้นมา
บริการเราอย่างดีเลย
หากล่องด้วยล่ะ
โอเคเอ้ยนายเจอไฟฉายเหรอ
ได้ไงก็ฉันเดินนานแล้วเนี่ย
อืมดี
หน่วยกระจอกจัด
ทำไมห้องแดงขนาดนี้เนี่ย
นายลองเข้าไปไหมอ่ะ
ไม่ละ
นั่น
ฉันมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
นายช่วยใช้สีนายช่วยเปิดกระเตียงให้หน่อยได้ไหมตะเกียงอะ โอ้ขอบใจก็มองเห็นขึ้นเยอะ เอ้ยนายอย่าดับดิฉันกลัวนะเพื่อน
มันจะมีตัวหนึ่งเป็น เห็นแสงแล้วมันจะ แบบ
โอเค
น่ากลัวมากเฮ้ยฉันเห็นเจอตะเกียงนี่นายหยิบตะเกียง
โอ้
อยาก
ของดี
ของดี นี่อันปลอม ปลอม
เฮ้ย เมฆรอด้วยดิ
รอด้วยดิ รอแป๊บก้าวรอแป๊บโอ้ยฉันปิงเฮ้ยเฮ้ยเกมมันกดเจอได้เองโอ้ยเกม เกมโอ้ยเกม
นายก็กดรูป Roblox ดิ
โอ้ยมันกดไม่ได้เหรอเกมเนี่ยเกม ก้าวรอฉัน
เอ้ยไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กลัวฉันกลัว
รอแป๊บรอแป๊บ
ได้ดิ
ฉันได้ตะเกียงมาฉันได้ที่ไหนมา ฉันได้ตะเกียงตอนนี้มี
อุ้ยอุ้ยเอ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย อ้าว
รอแป๊บรอแป๊บรอฉันด้วย
ได้ดิเอาหายตัวไปเฉยเลย
ไม่ได้
เอามาแล้ว
อันนั้นไอ้นั่นแน่ด้านนะ
ไปกับอีกแล้ว
ก้าวรีบไปเร็วรีบเร็วรีบเร็วหาตู้มา ตู้ตรงนี้ มันออกก่อนนะมันออกไอ้ก่อน
อ้าว
มันออกก่อน
Hello. You died.
ไม่
But I haven't met before. Hopefully you'll be able to stay alive long enough next time to give myself a proper introduction. It's those idiots
ไม่ไหน
there didn't feel like telling you about which exact dangers you face down here. I've been asked to fill that role.
Out by 3D printing
You die,
Then I whipped up a quick base to hold it
document
with a Engraved
อืม
Detailing
or touching.
your oh so early demise.
Now, since I don't have multicolor printing, I used an old technique.
It's very specific with
The letters, fill the holes with paint, let it dry, and then sand away the excess.
how much information I can share with you, though. It's stupid, I know. His orders, not mine. All the documents are heavily classified by black lines redacted
มันพูด
This was the most satisfying
text. Whole nine yards.
โอ้ยทำไมมัน
The more times you die
I really wish I used the better microphone to improve the sound and maybe cut the grass better than I did.
something, the more black lines he lets me remove. All right, let me find the parts your...
Now that the paint is dry, I can sand the front face with 60, 120 and
Here we go.
มา
220 grit, which gives me almost perfect finish.
อีกา
My coworkers loved it and my boss actually wanted to buy it from me. So now I'm thinking of upgrading the design and maybe selling it on my website. So follow me for updates because this is how
Oh, and
I made my coworkers and my boss
one more thing before I forget.
โอ้ยอีกาตัวนี้
surprised. But
Next time you inevitably fail and get sent back downtown, you'll have the opportunity to stock up on some useful supplies.
not in the way you think. So I started out by
But of course,
เฮ้ย
I set up a system to allow you to order supplies still aboard the submarine.
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อืม
เข้าเก้า ไปห้างปลาเลย ต้องไปแว็บสัก50ก็ต้องที
เฮ้ยไม่ตายแล้วสินะ
โอ้ยมันโอ้มันกดออกไอเองอ่ะโอ้ย มันกดออกเร็วอ่ะโอ้ยโคตรเกลียดอ่ะมันเอาระบบออกไว้ด้าน ตรงที่มันเป็นด้านโอ้ แล้วฉันก็ดูนานไม่ได้อ่ะก้าว
อืม
เกม เกมโคตร
ไม่ใช่โปรด้วยหรือเปล่าก็เลยไวรัสเข้าเครื่องอ่ะ
ไม่อ่ะ แต่ไหน ไม่ลงไวรัสไม่มีหรอกนะ
โอเค โอ้ย น่ารักดีอ่ะ
มันปิงหนักตั้งเนี่ยเอ้า
น่ารักจังอ่ะ โชคดีจังเลย จะเอาอะไรมาให้หรือเปล่า
สามสิ่งในญี่ปุ่นที่
โอ้โห ขอบใจมากเลยน้อง
ทำไมมันปิง
อุ้ย
อื
โอ้ยขโมย
มทำไมมันปิงหนักเนี่ย
บ๊ายบายนะน้อง โอ้ ตะเกียง เฮ้ย คีย์การ์ด
วันมอชาม โอ้ยปิง
ไม่มี มาแม่นายอยู่ไหมเหงา อุ้ย ฉันเห็นนะ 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 ฮะ มีโค้ดได้ด้วย
มันปิงดังเนี่ยก้าโอ้ย
มีโค้ด
ทำไมมันปิงอะไรเนี่ย ทำไมเหมือนกัน นี่มันทำไม มันปิง เอ้า กดก็ ตบสักที
คีย์การ์ด อุ้ย เจอสักที
อุ้ยเก่ง ไม่เหมือนนี้ใครนี่
ว่าได้ ยังจะให้เล่นมินิ เกมอีก โอ้ย ขี้เกียจเล่น โอ้โห อีกด้านก็ไม่มีเนาะ ต้องลองจากตรงนี้ก่อน ก็น่าจะใช่นะ โอ้ย ไม่เล่นมินิเกม โอ้โห เล่นขนาดนี้ โดดน้ำตายดีกว่า เฮ้ย ว่าเลยดิ จบ